ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Silent Hill F หลังจากชนะบอสรินโกะในภพศาลเจ้าได้แล้ว เรื่องจะตัดกลับมาที่ภพเมืองหมอก ฮินาโกะฟื้นแล้วกลับเข้ามาในบ้านของชูเพราะได้ยินเสียงโทรศัพท์ และเสียงที่เธอได้ยินในสายก็คือเสียงของแม่ที่เรียกฮินาโกะกลับมาทานมื้อเย็น แต่จุนโกะก็เดินออกมาจากความมืด อันที่จริงก่อนหน้านี้จุนโกะเคยออกมาโฉบๆแล้ว สองสาม ครั้งครับ เธอจะมาเพื่อบอกสิ่งที่ฮินาโกะต้องทำเพื่อให้เธออยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องตามธรรมเนียม ซึ่งเราจะเห็นว่าจุนโกะมีร่างกายที่เหมือนถูกตัดแปะทั้งร่าง เหมือนกับบรรดาเจ้าสาวของฝั่งจิ้งจอก ต่างกันแค่เธอสวมหน้ากากคนละแบบเพราะจุนโกะแต่งเข้าตระกูลอื่น แต่มันก็แสดงให้เห็นว่าการเป็นเจ้าสาวจะทำให้ผู้หญิงไม่มีเขาตัวตนเดิมหลงเหลืออยู่เลย ครั้งนี้จุนโกะมาเพื่อบอกให้ฮินาโกะเลือกเส้นทางของตัวเองซะ เพราะเวลาของฮินาโกะใกล้จะหมดลงทุกที พอพูดจบจุนโกะก็หายไป ส่วนฮินาโกะก็ตรงกลับไปที่บ้านตามที่แม่โทรเรียกเมื่อกี้ ระหว่างทางเราจะสามารถแวะศาลเจ้าเก่าของซาคุโกะเพื่อชำระล้างดาบต้องสาปด้วยยาน้ำแดงได้ ซึ่งจะมีผลต่อฉากจบ และทันทีที่เราเปิดประตูบ้านของฮินาโกะก็เท่ากับว่าเราได้เลือกฉากจบแล้ว เพราะฉะนั้นผมจะขอแยกเส้นทางเป็น ห้า ฉากจบตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับ ฉากจบที่หนึ่ง Coming Home to Roost กงกรรมกงเกวียน การจมลงสู่ความกังขาในตัวเองไม่สิ้นสุด เป็นฉากจบที่ทุกคนจะได้ในการเล่นรอบแรก พอเปิดประตูบ้านเข้าไป ฮินาโกะจะพบว่าบ้านของเธอมีโครงสร้างที่ไม่ปกติ และยังมีบางห้องที่เธอบอกว่าไม่เคยเห็นมาก่อน ซึ่งจากที่ในบ้านมีเสียงไอของผู้ชายกับตุ๊กตาผู้ชายที่หัวระเบิด ผมเดาว่าบ้านที่เราเห็นน่าจะมาจากการนำบ้านของฮินาโกะมารวมเข้ากับบ้านของชายคนที่เคยพยายามแฉเทพเจ้าจิ้งจอกและตายอย่างผิดธรรมชาติ หรือบางทีบ้านของฮินาโกะอาจจะเคยเป็นบ้านของชายคนนั้นมาก่อนเลยก็ได้ แต่อันนี้เป็นเรื่องที่ยากจะยืนยันครับในห้องของฮินาโกะเธอจะได้พูดคุยกับตัวเองในแบบที่ค่อนข้างสับสนและจับใจความได้ยากทั้งสำหรับผู้เล่นและตัวฮินาโกะ แต่เราจะสัมผัสได้ถึงความบ้าคลั่งของเธอที่อยากจะฆ่าทุกคน ไม่ว่าจะตัวเอง เพื่อนๆ พ่อแม่หรือแม้แต่ทุกคนในเมือง การพูดคุยระหว่างฮินาโกะสองคนจึงเต็มไปด้วยการถกเถียงที่หาข้อสรุปไม่ได้ เมื่อเข้าไปลึกขึ้นฮินาโกะจะเห็นร่างเพื่อนๆทั้งสามคนที่ถูกแขวนเอาไว้ และงานเลี้ยงฉลองงานแต่งที่พ่อของเธอดูมีความสุขมาก และพ่อยังเมาแกว่งมีดไปมาอย่างกับคนบ้าอีกด้วย สลับกับภาพความทรงจำในอดีตที่พ่อเคยโกรธและขว้างมีดใส่เธอ ไม่นานพ่อแม่ของฮินาโกะก็กลายเป็นสัตว์ประหลาดที่เธอต้องสู้ด้วย หลังจากชนะพ่อแม่ของเธอก็เดินออกจากบ้าน แต่กลับมีสัตว์ประหลาดเจ้าสาวร่างยักษ์ที่มีแขนจิ้งจอกสองข้าง ไม่มีใบหน้า และสวมชุดเจ้าสาวสีขาวบริสุทธิ์มาฆ่าทั้งสองคน จากนั้นฮินาโกะจะปวดหัวและหมดสติไปตัดมาที่ภพศาลเจ้า โคโตยุกิจะให้ฮินาโกะดื่มของเหลวที่ช่วยลดความเจ็บปวดและฟื้นฟูจิตวิญญาณ ซึ่งผมคาดว่าน่าจะเป็นสาเก โคโตยุกิจะมอบเข็มกลัดรูปจิ้งจอกให้ฮินาโกะเพื่อแสดงว่าเขาเป็นเจ้าของเธอ ก่อนจะพาเธอเดินทางต่อ แต่จุนโกะก็จะแวะมาหาฮินาโกะในภพนี้ด้วยเช่นกัน เธอมาเพื่อบอกฮินาโกะในภพนี้ว่าเธอจะปล่อยให้ฮินาโกะคนดั้งเดิมในเมืองหมอกที่ไม่อยากแต่งงานมีชีวิตอยู่หลังจากวันแต่งงานไม่ได้ แต่หลังจากฮินาโกะกับโคโตยุกิแลกแหวนกันแล้ว เหตุการณ์ก็จะกลับมาที่ฝั่งเมืองหมอกอีกครั้งฮินาโกะโกรธมากที่สัตว์ประหลาดในหมอกฆ่าพ่อแม่และทุกๆคน เธอเลยวิ่งไล่หมอกไป และพยายามจะฆ่าสัตว์ประหลาดในหมอกให้ได้ แต่พอตามทันกลับกลายเป็นฮินาโกะคนดั้งเดิมที่สู้มันไม่ได้ และจุนโกะก็ออกมาสั่งให้สัตว์ประหลาดฆ่าฮินาโกะคนนี้ซะเพื่อตัวของเธอเอง ขณะที่ในภพศาลเจ้าฮินาโกะจะเข้าพิธีแต่งงานกับโคโตยุกิอย่างสมบูรณ์และกลายร่างเป็นสัตว์ประหลาดเจ้าสาวทำให้เราได้รู้ว่าความจริงแล้วสัตว์ประหลาดในหมอกที่ฮินาโกะวิ่งหนีมาตลอดก็คือตัวตนของเธอที่ยอมรับการแต่งงานแล้วนั่นเอง หลังจากที่ฮินาโกะในเมืองหมอกถูกฆ่าตายก็กลายเป็นฮินาโกะจิ้งจอกที่พยายามกลับไปที่บ้านแทนและได้เจอกับพ่อแม่ในฐานะเจ้าสาวแต่ก็ถูกตุ๊กตาขัดขวางเอาไว้ตลอดทางในตอนที่กลับมาถึงแม่จะดีใจและกลายเป็นพ่อที่เสียใจแต่สุดท้ายฮินาโกะจิ้งจอกก็ฆ่าพ่อและแม่ของตัวเองเพื่อทำลายความสัมพันธ์กับครอบครัวด้านฮินาโกะคนดั้งเดิมก็ฟื้นขึ้นมาในภพศาลเจ้าแทนซึ่งจุนโกะจะแปลกใจที่ถึงแม้จะฆ่าเธอไปแล้วแต่จิตใจดั้งเดิมของฮินาโกะกลับยังไม่ยอมตายแต่ฮินาโกะจะสับสนมากและกินยาที่ชูให้มาเพื่อสงบจิตใจแต่ก็เหมือนว่ามันจะไม่ช่วยเลยก่อนที่ฮินาโกะจะเข้ามาทำลายแท่นพิธีแต่งงานอย่างบ้าคลั่งและได้เผชิญหน้ากับสัตว์ประหลาดเจ้าสาวอีกครั้งแต่ถึงจะชนะมาได้ฮินาโกะก็ยังสับสนมากและแกว่งท่อเหล็กในมือไปทั่วเธอเกลียดทุกอย่างและพยายามจะออกไปจากศาลเจ้าแต่เส้นทางของเธอกลับมั่วไปหมดเดี๋ยวก็ไปโผล่ในเมืองเดี๋ยวก็กลับมาโผล่ในศาลเจ้าเดี๋ยวก็กลับมาโผล่ในบ้านแต่ระหว่างทางที่เดินจะมียาเม็ดของชูวางอยู่เต็มทางไปหมด ระหว่างทางเราจะได้ยินเสียงของหลายๆคนรวมถึงลินโกะที่บอกว่าฮินาโกะบ้าไปแล้วเสียงของโคโตยุกิที่พยายามเข้ามาปลอบเธอและเสียงของชูที่ขอโทษเพราะเขาไม่ได้ตั้งใจให้เรื่องกลายเป็นแบบนี้ซึ่งคาดว่าเสียงทั้งหมดนั้นคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในงานแต่งงานเพราะฮินาโกะน่าจะแยกระหว่างโลกจริงกับโลกข้างในจิตใจไม่ออกแล้วเมื่อถึงทางออกฮินาโกะก็พบว่าสัตว์ประหลาดเจ้าสาวยังอยู่ทำให้การเผชิญหน้าระหว่างฮินาโกะคนดั้งเดิมที่คลุ้มคลั่งกับสัตว์ประหลาดเจ้าสาวเหมือนจะไม่มีวันจบสิ้นจากนั้นในฉากสุดท้ายจะเป็นการรายงานของตำรวจในงานแต่งงานที่กลายเป็นพื้นที่สังหารหมู่ตำรวจรายงานว่าผู้ก่อเหตุคือผู้หญิงอายุ ยี่สิบ ต้นๆในชุดแต่งงานมีชายสองคนเป็นเหยื่อซึ่งก็น่าจะเป็นโคโตยุกิกับชูเพราะฮินาโกะเลือกไม่ได้ว่าจะไปทางไหนพวกเขาถูกจู่โจมที่ถนนสายแปดโดยฆาตกรคนเดียวกันกับในงานแต่งหนึ่งในสองคนนั้นเสียชีวิตแล้วแต่ไม่ระบุว่าใครนอกจากนี้ในที่เกิดเหตุยังมีกล่องยาเม็ดขาวแดงของผู้ก่อเหตุตกอยู่อีกด้วยแสดงว่าทุกคนน่าจะตายหมดเหลือแค่ผู้ชายคนนั้นคนเดียวที่รอดจุดที่น่าสนใจของเรื่องนี้คือจริงๆแล้วฮินาโกะน่าจะอายุประมาณ ยี่สิบ ต้นๆตามที่เกมบอกและนึกถึงเหตุการณ์ในอดีตมาตลอดแต่นั่นก็หมายความว่าหลังจากเรื่องราวตอนม.ปลายที่ฮินาโกะถูกโคโตยุกิขอแต่งงานพวกเขาก็รออยู่หลายปีเหมือนกันกว่าจะได้แต่งงานจริงๆครับ ฉากจบที่สอง Fox Wedding งานแต่งงานของจิ้งจอก ตุ๊กตาจะมีความสุขที่สุดเมื่อพวกมันได้รับความรัก เงื่อนไขในฉากจบนี้คือเราจะต้องไม่กินยาเม็ดสีแดงตลอดทั้งเกม ต้องไม่มีดาบต้องสาป และต้องมียาน้ำสีแดงอยู่ในตัว ฮินาโกะที่เราจะได้เจอในห้องจะมีความคิดว่าสายสัมพันธ์เป็นสิ่งไร้ค่า เพราะสุดท้ายทุกคนก็ทิ้งเธอไปอยู่ดี เธอเลยขอให้ฮินาโกะคนดั้งเดิมตายไปซะ เพื่อที่ฮินาโกะคนใหม่จะได้เกิดขึ้นมา เป็นเหมือนลูกนกที่จะอยู่แต่ในรังตลอดไปไม่ได้ อย่างไงสักวันก็ต้องยอมเปลี่ยนแปลงและออกบินหลังจากพูดจบใบหน้าของฮินาโกะในห้องก็หายไปและทิ้งกุญแจเอาไว้ ซึ่งในการเล่าย้อนอดีตจะเคยมีการบอกอยู่ว่าหลังจากที่ฮินาโกะถูกขอแต่งงานในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง เธอมักจะแอบอ่านอะไรบางอย่างอยู่ในห้อง และเหมือนว่าเธอกับชูจะเริ่มห่างเหินกันอีกด้วย ซึ่งสิ่งที่เธออ่านในช่วงหนึ่งปีนี้ก็คือจดหมายรักที่โคโตยุกิส่งมานั่นเอง และฮินาโกะก็ส่งจดหมายตอบกลับโคโตยุกิด้วยเช่นกันจากนั้นเนื้อเรื่องจะเดินไปเหมือนเดิมจนมาถึงจุดที่มาถึงห้องพิธีแต่งงาน ตัวตนเดิมของฮินาโกะจะแทบไม่หลงเหลือความเป็นตัวเองอยู่แล้ว แต่ในตอนที่จุนโกะจะฆ่าเธอ ตุ๊กตากลับโผล่มาและทำให้จุนโกะหายไป ทำให้ฮินาโกะได้พังแท่นพิธีแต่งงานเหมือนเดิม แต่ฮินาโกะจิ้งจอกก็ปรากฏตัวทำให้ทั้งคู่ต้องต่อสู้กัน แต่ตัวตนเดิมของฮินาโกะกลับมีท่าทีแปลกไปเหมือนหุ่นกระบอกที่ถูกครอบงำ โคโตยุกิเลยรีบเข้ามาและยื่นยาน้ำสีแดงให้ฮินาโกะจิ้งจอกกินเพื่อปกป้องเธอและใช้วิชาขับไล่ทำให้ร่างของฮินาโกะคนดั้งเดิมหายไปแต่ชูก็มาถึงที่นี่และใช้ไม้ฟาดใส่โคโตยุกิ แต่ฮินาโกะจิ้งจอกกลับเอาตัวเองปกป้องโคโตยุกิ ทำให้ชูได้เห็นแล้วว่าฮินาโกะตัดสินใจแล้วว่าจะไม่เลือกเขา ชูเลยสารภาพกับฮินาโกะที่วิ่งตามมาว่าจริงๆเขารู้ว่ายาแก้ปวดที่เขาให้ฮินาโกะมันมีความเสี่ยง แต่เขาหวังว่าวิธีนี้จะทำให้ฮินาโกะค้นพบตัวเองเร็วขึ้น และเชื่อว่าเมื่อรู้ใจตัวเองแล้วฮินาโกะจะเลือกเขา ชูเลยเหมือนช็อกที่สุดท้ายฮินาโกะเลือกโคโตยุกิ แต่ชูที่กลายเป็นเหมือนสิ่งของที่ถูกทิ้งก็ถูกเทพซึคุโมะงามิที่เป็นศัตรูของเทพเจ้าจิ้งจอกและคอยชี้นำฮินาโกะคนเดิมมาตลอดครอบงำ ซึ่งร่างที่ซึคุโมะงามิใช้สื่อสารกับฮินาโกะก่อนหน้านี้ก็คือตุ๊กตาของเธอที่โดนทิ้งไปนั่นเอง หลังจากเอาชนะมาได้ชูจะกลับมาได้สติ เขายังคงมีความห่วงฮินาโกะแต่ก็ยอมรับความจริงและฝากโคโตยุกิดูแลฮินาโกะแทนเขาด้วย และถึงแม้ชูจะหลอกให้ฮินาโกะกินยาอันตรายมาตลอด แต่เขาก็ทำไปด้วยความบริสุทธิ์ใจ ส่วนโคโตยุกิก็มองว่าทั้งตัวเขาและชูต่างก็หวังดีกับฮินาโกะ พวกเขาเลยน่าจะเป็นเพื่อนกันได้ ทำให้ในฉากจบนี้ค่อนข้างดี ถึงแม้ว่าในฉากสุดท้ายจะแอบน่ากลัว เพราะใบหน้าของฮินาโกะจะหลุดออก ซึ่งแสดงถึงการยอมละทิ้งตัวตนเดิมครับ สิ่งที่น่าสนใจในฉากจบนี้คือทำไมยาเม็ดสีแดงของชูที่มีรากหัวคุดซูกับดอกโบตันถึงได้สร้างความเสียหายได้มากขนาดนี้ คำตอบคือเพราะต้นตอของความบิดเบี้ยวในเกมภาคนี้มันมีหลายอย่างปนกัน สำหรับยาของชูผมคาดว่าเขาไม่ได้ใส่ส่วนผสมแค่สองอย่างนี้จริงๆ เพราะถ้าเราดูในฉากที่ฮินาโกะอ่านจดหมายลาของชู เราจะเห็นรูปดอกไม้ในสมุดด้วย ซึ่งมันก็คือดอกฮักโคคุโซหรือดอกไม้แห่งเทพเจ้าที่เชื่อกันว่าเป็นดอกไม้ที่ทำให้สามารถสื่อสารกับเทพเจ้าได้ทำให้มันมีความคล้ายกับดอกไวท์คลอเดียที่ถูกพูดถึงใน Silent Hill ภาคหลัก ถึงแม้ผมจะเข้าใจว่าในความเป็นจริงวัฒนธรรมญี่ปุ่นไม่มีการใช้สมุนไพรที่มีฤทธิ์หลอนประสาทในการทำพิธีกรรมแต่การใช้สมุนไพรที่มีฤทธิ์หลอนประสาทในการสื่อสารกับวิญญาณหรือเทพเจ้าเป็นสิ่งที่พบเห็นได้ทั่วไปในวัฒนธรรมอื่นๆทั่วโลกถ้าเอาเป็นแบบที่เราเข้าใจง่ายๆบางวัฒนธรรมก็ใช้กัญชานี่แหละครับส่วนผสมอีกอย่างหนึ่งที่ผมคาดว่าชูน่าจะใส่เข้าไปคือยาน้ำสีแดงอาคุระโนโฮเทอิสมะเพราะเอกสารระบุว่าถึงแม้จะไม่ได้นำมาทำยาแต่มันก็เป็นของที่หาง่ายสำหรับตระกูลอิวาอิและมันยังมีความสามารถในการลบล้างตัวตนด้านในซึ่งก็คือเหตุผลที่ทำให้ฮินาโกะสองคนต้องต่อสู้กันเพื่อลบตัวตนของอีกฝ่าย ชัดเจนว่ายาที่ชูให้ฮินาโกะกินเป็นยาอันตรายแล้วแบบนี้ชูเป็นคนเลวหรือเปล่าหากอ้างอิงตามโลกของเราจริงๆเราก็มีสิ่งที่เรียกว่ายาอันตรายอยู่แล้วและเราก็กินกันเป็นปกติเพียงแต่ว่ามันมีวิธีการกินที่ถูกต้องในปริมาณที่เหมาะสมและอาจจะต้องระวังปัจจัยอื่นๆอย่างอาการแพ้ยากินควบคู่กับยาตัวไหนหรือผู้กินมีโรคประจำตัวอะไรบ้างและชูก็น่าจะรู้ข้อมูลพวกนี้ของฮินาโกะทั้งหมดเขาถึงได้มั่นใจเขาได้ลองกินยาที่ผสมเองนี้ด้วยตัวเองก่อนแล้วอยู่พักหนึ่งและพบว่ามันทำให้เขาได้เจอกับตัวเองในความฝันเขาถึงเชื่อว่ายานี้จะปลอดภัยและเป็นผลดีกับฮินาโกะทั้งเรื่องอาการปวดหัวและการตัดสินใจเรื่องการแต่งงานชูค่อนข้างมั่นใจว่าหากฮินาโกะได้เข้าใจตัวเองแล้วเธอจะปฏิเสธงานแต่งครั้งนี้ซึ่งเนื้อเรื่องก็ชี้ไปในทางนั้นจริงๆและชูก็ต้องการแบบนั้นฮินาโกะจะได้ยังอยู่กับเขาต่อไปและถึงฮินาโกะจะเลือกแต่งงานกับโคโตยุกิชูก็พร้อมจะบอกลาอย่างที่เขียนไว้ในจดหมายแต่ก็ช่วยไม่ได้ที่เขาจะเสียใจเพราะชูก็รักของเขามาตั้งนานยังไงก็ตามชูก็ไม่ได้มีเจตนาจะทำร้ายฮินาโกะเรื่องของชูจึงถูกสรุปตามเนื้อเรื่องว่าไม่มีความผิดทั้งในสายตาของชูฮินาโกะและโคโตยุกิแต่ชูมาพลาดตรงที่เขาวินิจฉัยโรคประจำตัวซึ่งก็คืออาการปวดหัวของฮินาโกะว่ามันมาจากการที่เธอเครียดเรื่องความสัมพันธ์กับพ่อทำให้เธอกัดฟันแน่นจนกลายเป็นอาการปวดหัวแต่เขาคิดผิดครับถึงแม้จะไม่ได้ระบุชื่อตัวละครคนไหนเอาไว้เลยแต่ก็มีเอกสารชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจ เอกสารทางการแพทย์นี้พูดถึงผลกระทบจากเนื้องอกในสมองที่พบได้ยากนั่นคืออาการเห็นภาพหลอนของตัวเองอีกคนหนึ่งเหมือนการส่องกระจกและร่างนั้นก็มักจะพูดถึงเรื่องไม่ดีที่ถูกเก็บกดเอาไว้ในใจออกมาทำให้อาการนี้ถูกเรียกว่า Doppelganger Phenomenon ซึ่งผมเชื่อว่านี่คือสาเหตุจริงๆที่ทำให้ฮินาโกะปวดหัวและเมื่อชูไม่รู้ว่าสมองของฮินาโกะมีแนวโน้มจะเห็นภาพหลอนอยู่แล้วเขาก็ผสมยาผิดและให้ฮินาโกะกินยาที่ทำให้อาการเห็นภาพหลอนของเธอตื่นขึ้นมาและอาการแย่ลงกว่าเดิมเราจึงจะเห็นว่าระหว่างทางฮินาโกะจะเห็นดอกฮิกันบานะที่แสดงถึงการจากลาหมอกสีขาวที่เกิดจากพลังจิ้งจอกหมอกสีแดงที่เกิดจากยาน้ำสีแดงดอกไม้และรากไม้ที่เป็นส่วนผสมของยาแผนจีนดอกไม้แห่งเทพเจ้าที่มีฤทธิ์หลอนประสาทที่ทำให้เธอได้เข้าไปอยู่ในภพเมืองหมอกของรินโกะและเนื้องอกในสมองที่ทำให้เห็นก้อนเนื้ออยู่ตามข้างทางและเมื่อนำทั้งหมดนั้นมารวมกันมันก็กลายเป็นการทำให้ตัวตนในจิตใจของฮินาโกะถูกแบ่งออกเป็นสองด้านเหมือนการส่องกระจกในโลกบิดเบี้ยวที่แสดงสิ่งที่ถูกกดเอาไว้ในใจของเธอออกมาอย่างที่เราได้เห็นส่วนโคโตยุกิก็ไม่ได้ขาวสะอาดขนาดนั้นเพราะมีเอกสารที่พูดถึงไสยเวทโบราณที่ถูกห้ามใช้ตั้งแต่ช่วงต้นยุคเทมเปียวโฮจิแต่มันก็ถูกนำมาประยุกต์เข้ากับศาสตร์องเมียวโดที่โคโตยุกิใช้ในเวลาต่อมาและเอกสารนี้ยังมีการเน้นในตอนท้ายว่าการทำยาเสน่ห์ในศาสตร์นี้จะมีกลิ่นหอมของไม้จันทร์และจดหมายของโคโตยุกิที่ฮินาโกะซ่อนเอาไว้ในลิ้นชักก็มีกลิ่นนั้นอยู่แสดงว่าในขณะที่ชูให้ฮินาโกะกินยาอันตรายเพราะหวังว่าเธอจะเข้าใจตัวเองและอยู่กับเขาโคโตยุกิก็ทำเสน่ห์ใส่ฮินาโกะเพื่อให้เธอแต่งงานกับเขาเช่นกันครับ ฉากจบที่ สาม The Fox Wags Its Tail จิ้งจอกพลาดท่านรกที่เธอเลือกเอง เงื่อนไขคือต้องไม่กินยาเม็ดสีแดงและครอบครองดาบต้องสาปที่ยังไม่ถูกชำระล้าง ฮินาโกะที่เราเจอในห้องจะบอกว่าเธอรู้สึกถึงความรักที่เธอมีให้กับโคโตยุกิ แต่มันกลับไม่ใช่ความรู้สึกแบบที่เธอคิดเอาไว้ เพราะมันไม่ใช่แค่ความสุข แต่กลับมีความรู้สึกเหมือนกำลังถูกบางอย่างดึงขาลงไปในหนองน้ำ กลายเป็นความกลัวจากก้นบึ้งหัวใจ ต่างจากตอนที่เธอรู้สึกกับชู ฮินาโกะเลยสรุปว่าสิ่งที่เธอกำลังรู้สึกกับโคโตยุกิอาจเป็นอะไรที่บิดเบี้ยวกว่า แต่ความกลัวของฮินาโกะคนที่เป็นเงากลับมีมากเกินไปจนเธอคิดว่าตัวเองคิดผิด และขอให้ฮินาโกะคนดั้งเดิมฆ่าเธอซะ ไม่อย่างนั้นเธอจะเป็นคนฆ่าฮินาโกะคนดั้งเดิมเอง จากนั้นเนื้อเรื่องจะดำเนินมาถึงตอนที่ฮินาโกะได้เจอกับจุนโกะที่หน้าแท่นพิธีแต่งงาน ฮินาโกะจะยืนยันว่าเธอจะเลือกเส้นทางของตัวเองให้ได้ แต่เมื่อจุนโกะจะเข้ามาห้าม เธอกลับตัวแข็งทื่อทำให้ฮินาโกะเข้ามาทำลายแท่นพิธีแต่งงานได้ แต่ฮินาโกะจิ้งจอกก็มาถึง และบอกว่ามันสายเกินไปแล้ว เธออยากจะมีชีวิตใหม่ แต่ฮินาโกะคนดั้งเดิมจะบอกว่านี่คือการตัดสินใจของเธอ เธอเลยจะฆ่าฮินาโกะจิ้งจอกแล้วกลับไปเป็นตัวเอง แต่สู้ได้ไม่นานโคโตยุกิก็ปรากฏตัว เขาไม่พอใจที่ฮินาโกะต่อต้านการแต่งงาน แต่ชูก็ตามมาและฟาดไม้ใส่โคโตยุกิจนคว่ำโคโตยุกิที่โกรธจัดเลยกลายร่างเป็นจิ้งจอกเพื่อฆ่าฮินาโกะคนดั้งเดิม ส่วนชูพอกระเด็นแล้วก็หายไปเลย โคโตยุกิบอกว่าเป็นความผิดของเขาเองที่ตกหลุมรักฮินาโกะและคิดจะขอเธอแต่งงานแบบมนุษย์ แต่ในเมื่อตอนนี้ฮินาโกะไม่ยอมแต่งงานด้วย เขาก็จะใช้กำลังบังคับเธอแทนแบบที่ฝ่ายจิ้งจอกทำมาตลอด ซึ่งก็จะตรงตามที่เราได้เห็นบนกระดานดำ คือฮินาโกะจะหายสาบสูญไป ซึ่งเอกสารชิ้นหนึ่งก็พูดถึงความนิสัยเสียของโคโตยุกิอยู่เหมือนกัน ว่าแม่ของโคโตยุกิบอกเขาเสมอว่าโคโตยุกิมีความพิเศษเหนือคนอื่นทำให้โคโตยุกิมองว่าเขามีอำนาจเหนือทุกคนและอยากได้อะไรก็ต้องได้ระหว่างการต่อสู้โคโตยุกิจะตัดพ้อว่าเขาใช้เวลาทั้งชีวิตตั้งใจเรียนให้สูงและทำทุกอย่างเพื่อที่เขาจะได้คู่ควรกับฮินาโกะ เขาพร้อมจะมอบทุกอย่างให้เธอ แต่ทำไมฮินาโกะถึงได้ยังไม่มีความสุข ฮินาโกะเลยบอกว่าความสุขของเธอมาจากการได้ตัดสินใจด้วยตัวเอง และมันไม่ใช่สิ่งที่ใครจะมอบให้เธอได้ ซึ่งโคโตยุกิก็ยอมเข้าใจและปล่อยฮินาโกะไป ฮินาโกะจึงขอบคุณและบอกลาโคโตยุกิก่อนจะหนีออกมาจากศาลเจ้าพร้อมกับชู ซึ่งตอนนี้ชูจะจำโคโตยุกิได้แล้วว่าเขาคือเพื่อนอีกคนหนึ่งที่เคยเล่น Space War ด้วยกันและโคโตยุกิก็จะเป็นสหายร่วมรบของเขาตลอดไป นี่จึงเป็นอีกฉากจบหนึ่งที่เหมือนจะดูดี เพราะฮินาโกะได้เลือกเส้นทางของตัวเองตามที่ตั้งใจไว้ตั้งแต่แรก ชูไม่ต้องเสียฮินาโกะไป และโคโตยุกิก็พร้อมจะเข้าใจเธอ ปัญหาคือตามข้อมูลแล้วเทพจะมีอำนาจมากหรือน้อยขึ้นกับจำนวนความศรัทธา ในตอนที่ผู้คนศรัทธาในต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์หรือเทพซึคุโมะงามิ เขาก็ทำหน้าที่กดพลังของหัวโอโรจิที่อยู่ใต้ดินเอาไว้และเมื่อความศรัทธาของผู้คนย้ายไปอยู่กับเทพเจ้าจิ้งจอก มันก็กลายเป็นหน้าที่ของเทพเจ้าจิ้งจอกที่จะต้องคอยดูแลแทน และการแต่งงานระหว่างโคโตยุกิกับฮินาโกะก็เป็นส่วนสำคัญในพิธีกรรมนั้น ทำให้เมื่อฮินาโกะไม่ได้แต่งงาน พลังของโอโรจิก็จะเริ่มตื่นขึ้นมา และกลายเป็นประกาศเตือนภัยพิบัติในตอนจบนั่นเอง ส่วนเรื่องของพิธีกรรมกับเรื่องราวของโคโตยุกิ ผมจะขออธิบายทีเดียวในฉากจบที่สี่นะครับ ฉากจบที่ สี่ อิบิสุกาโอกะ in Silence เมืองอิบิสุกาโอกะในความเงียบ เราต้องคุยกันเรื่องอนาคตของเรา เงื่อนไขคือต้องปลดมาแล้วอย่างน้อยสองฉากจบ ต้องไม่กินยาเม็ดสีแดง ต้องมีดาบที่ถูกชำระล้างแล้ว และต้องคืนเข็มกลัด ซึ่งตั้งแต่รอบที่ สาม เป็นต้นมา เราจะสามารถเอาเข็มกลัดไปวางไว้ที่รูปปั้นจิโซชิ้นที่ หก ได้ เป็นการขอบคุณที่โคโตยุกิได้ตั้งใจมอบของขวัญที่มีค่านี้ให้เธอ แต่เธอยังไม่พร้อมที่จะรับมันไว้ในตอนนี้ ในช่วงที่เราสำรวจบ้านของฮินาโกะ เราจะได้เห็นสองเหตุการณ์สำคัญในอดีต
家に入ると
คือเรื่องที่แม่มาเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วพ่อของฮินาโกะไม่ใช่คนเลวเขาแค่ถูกตีกรอบตามสังคมว่าผู้ชายหรือคนเป็นพ่อจะอ่อนแอไม่ได้โดยเฉพาะต่อหน้าลูกๆ
女は男に虐げられるってそう思い込んじゃってるんだろうね。でもね、
ทำให้ในตอนที่ลูกๆไม่เห็นพ่อของฮินาโกะจะยอมแม่เสมอ
あんたが思ってるほど女はお母さん
แม่เลยขอโทษที่ทำให้ฮินาโกะเข้าใจผิดมาตลอดว่าการแต่งงานหรือการเป็นภรรยาเป็นเรื่องเลวร้าย
弱くはない。お父さんなんて。
และอีกเหตุการณ์คือพ่อของฮินาโกะเคยมาหาเธอที่ห้องแล้วก้มหัวขอโทษที่เขาทำไม่ดีกับฮินาโกะมาตลอด เขาสารภาพว่าที่เขาทำแบบนั้นเพราะเข้าใจผิดว่าพ่อที่ดีต้องควบคุมลูกให้อยู่หมัดด้วยความกลัว แต่พอมีเรื่องการแต่งงานของฮินาโกะเข้ามา และได้เห็นมุมมองที่ฮินาโกะมีต่อผู้ชายโดยดูจากตัวเขา พ่อของฮินาโกะก็เข้าใจแล้วว่าตัวเองทำผิดไป และเขาไม่อยากให้ความผิดพลาดของเขาทำให้ฮินาโกะสรุปว่าผู้ชายทุกคนหรือสามีทุกคนจะต้องทำตัวแย่เหมือนเขา เสียงดังเหมือนเขาใช้ความรุนแรงเหมือนเขาพ่อของฮินาโกะรู้ว่าเธอคงไม่ยอมยกโทษให้ แต่เขาไม่ว่าอะไร ตอนนี้เขาพร้อมสำหรับทุกอย่างที่ฮินาโกะจะเลือก ไม่ว่าจะเป็นการแต่งงานกับชูที่รักกันมานาน หรือโคโตยุกิที่เพิ่งเข้ามาใหม่ เพราะพ่อเชื่อว่าทั้งคู่ต่างก็เป็นผู้ชายที่ดีที่จะทำให้ฮินาโกะมีความสุขได้ และนั่นคือสิ่งเดียวที่เขาต้องการจริงๆ เราถึงได้เห็นว่าตอนที่ฮินาโกะกลับมาในฐานะเจ้าสาว พ่อถึงได้ร้องไห้ที่ต้องเสียฮินาโกะไป ซึ่งจริงๆแล้วเป็นเพราะเขารักเธอมาก กับแม่ที่ยิ้มให้เพราะเธอเชื่อว่าฮินาโกะจะได้มีชีวิตที่มีความสุขถึงอย่างนั้นฮินาโกะก็ไม่สามารถยกโทษให้พ่อได้และไล่พ่อออกไป แต่ฮินาโกะคนดั้งเดิมจะเดินเข้ามา บอกว่าพวกเธอไม่จำเป็นต้องยกโทษให้พ่อ เพราะเขาไม่สมควรได้รับการยกโทษ แต่อย่างน้อยพวกเธอควรจะฟังเขา เพราะยังไงก็เป็นครอบครัวเดียวกัน ถึงอย่างนั้นตามเอกสารการแต่งงานของฮินาโกะก็ยังทำให้พ่อสามารถปลดหนี้ได้ และมีเงินรักษาแม่ที่คาดว่าน่าจะป่วยเป็นมะเร็งตามที่เคยถูกกำหนดเอาไว้บนกระดานดำ แต่ด้วยความที่ฮินาโกะไม่สามารถลืมความเจ็บปวดในอดีตได้ ก็ทำให้ในฉากต่อมาฮินาโกะก็ยังเจอบอสตัวเดิมกับความทรงจำที่พ่อเคยขว้างมีดใส่เธอ เรื่องราวดำเนินมาจนฮินาโกะมาถึงแท่นพิธีแต่งงานและได้เจอกับจุนโกะ ซึ่งฮินาโกะจะบอกว่าเธอรู้สึกได้ว่ากำลังมีบางอย่างชักใยเธออยู่ ในครั้งนี้จุนโกะจะยอมหลีกทางให้เธอฮินาโกะเลยขอโทษที่เธอไม่สามารถเป็นลูกสาวที่ดีตามกรอบของสังคมได้ และทำลายแท่นพิธี แต่เมื่อฮินาโกะทั้งสองคนได้เผชิญหน้ากัน พวกเธอกลับพุ่งเข้าทำร้ายกันอย่างควบคุมตัวเองไม่ได้ เพราะทั้งคู่กำลังเป็นเครื่องมือของเทพซึคุโมะงามิกับเทพเจ้าจิ้งจอกในการต่อสู้กัน โคโตยุกิเลยใช้วิชาแยกทั้งคู่ออกจากกัน แต่มันกลับทำให้โคโตยุกิถูกเทพเจ้าจิ้งจอกควบคุม ในฉากนี้เทพเจ้าจิ้งจอกจะอธิบายสาเหตุที่ทำให้ฮินาโกะเป็นผู้หญิงคนสำคัญที่เทพต้องมาแย่งตัวกัน ซึ่งผมจะขอรวมข้อมูลส่วนนี้เข้ากับเอกสารอื่นๆเลยนะครับ ทุก แปด ปีผู้นำตระกูลจะต้องบูชายัญหญิงสาวที่จิตใจบริสุทธิ์และมีสายเลือดที่ได้รับพรจากดวงดาวและเป็นที่รักของโชคชะตาเลือดทุกหยดของเธอต้องถูกรีดออกมาและกลั่นเป็นเหล้าแปดครั้งร่างของเธอจะถูกยัดเข้าไปด้วยข้าวที่ผสมกับน้ำลายของผู้นำตระกูลแล้วเย็บปิดด้วยด้าย แล้วเก็บรักษาเอาไว้ในความมืดจนกว่ากลิ่นของเหล้าจะหอมผ่านผิวหนังขึ้นมาเธอจะถูกสวมด้วยชุดเจ้าสาวอย่างดีแล้วลอยบนแพฟางบนน้ำที่เจือด้วยเหล้าที่ทำจากเลือดของเธอจนกว่าร่างของเธอจะจมหายไปนั่นเป็นพิธีกรรมที่ถูกทำในอดีตเพื่อปกป้องแผ่นดินจากการทำลายของโอโรจิแต่ในปัจจุบันไม่มีการทำพิธีกรรมบูชายัญแบบนี้แล้วเพราะตระกูลจิ้งจอกได้สร้างศาลเจ้าที่เรียกว่าพรแห่งสวรรค์ขึ้นมาเพื่อกดพลังชั่วร้ายเอาไว้หากศาลเจ้านี้ถูกทำลายโอโรจิจะกลับมาพร้อมนำหายนะสู่ทั้งผู้คนและแผ่นดินจึงเป็นหน้าที่ของผู้นำตระกูลที่จะต้องปกป้องศาลเจ้านี้เอาไว้และส่งมอบให้รุ่นต่อไปเพื่อยับยั้งไม่ให้หายนะเกิดขึ้นการแต่งงานระหว่างฮินาโกะกับโคโตยุกิจึงมีไว้เพื่อรักษาพลังของศาลเจ้านั่นเองส่วนข้อมูลของตระกูลซึเนกิซึ่งเป็นตระกูลของโคโตยุกิพวกเขาเป็นตระกูลที่ร่ำรวยเพราะผู้นำทุกรุ่นมีความสามารถในการทำธุรกิจและทุกครั้งที่เกิดหายนะครั้งใหญ่พวกเขาก็จะร่ำรวยขึ้นซึ่งก็เป็นรูปแบบเดียวกันกับกรณีที่มีการสร้างเขื่อนทำให้ผู้คนเดือดร้อนทั้งเมืองแต่โยเนดะที่เชื่อคำของจิ้งจอกกลายเป็นมหาเศรษฐีขึ้นมานอกจากนี้ยังมีการพูดถึงแม่บ้านชื่อซาชิเอะที่ตั้งท้องกับผู้นำตระกูลแล้วถูกขับไล่ออกไปซึ่งเด็กในท้องคนนั้นก็คือโคโตยุกิทำให้ในวัยเด็กโคโตยุกิอาศัยอยู่ในเมืองอิบิสุกาโอกะและได้เจอกับฮินาโกะที่ช่วยเขาจากการทำร้ายของจิ้งจอกและจิ้งจอกก็ได้รับการปกป้องจากฮินาโกะเช่นกันแต่หลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นจิ้งจอกก็เข้าสิงร่างของโคโตยุกิกลายเป็นโคโตยุกิคนปัจจุบันที่เป็นหนึ่งในเพื่อนสมัยเด็กของฮินาโกะและชูที่เล่น Space War ด้วยกันแต่แม่ของโคโตยุกิก็ย้ำตลอดว่าโคโตยุกิเป็นเด็กที่มีความพิเศษอยู่ในสายเลือดและเข้มงวดกับการเลี้ยงดูเขาให้โตมาสมบูรณ์แบบเพราะเธอเชื่อว่าสักวันพ่อจะต้องเรียกตัวโคโตยุกิกลับไปเป็นผู้นำตระกูลแน่ทำให้เมื่อถึงวันหนึ่งโคโตยุกิก็ต้องย้ายออกจากเมืองเพื่อกลับไปอยู่กับตระกูลของเขาและเรื่องราวของโคโตยุกิในความทรงจำของฮินาโกะกับชูก็เลือนลางไปตามกาลเวลาแต่ในใจของโคโตยุกิไม่เคยลืมฮินาโกะเลยซึ่งก็เหมือนสวรรค์เป็นใจเพราะฮินาโกะคือคนที่เหมาะสมจะเป็นเจ้าสาวของเขาตามพิธีกรรมพอดีในฉากจบนี้เทพเจ้าจิ้งจอกได้เฉลยว่าในคืนที่ดวงจันทร์สีน้ำเงินเด็กสาวผู้มีความพิเศษจะเกิดขึ้นมาและได้รับพลังจากสวรรค์ซึ่งเด็กคนนั้นก็คือฮินาโกะและทันทีที่เธอเกิดเวทมนต์ก็จะมาสถิตอยู่กับผู้สืบทอดของตระกูลจิ้งจอกซึ่งก็คือโคโตยุกิและเขาก็จะถูกกำหนดให้ออกตามหาเด็กสาวที่มีพลังพิเศษคนนั้นมาแต่งเป็นภรรยาเทพเจ้าจิ้งจอกเลยอ้างว่าความรักที่โคโตยุกิมีให้ฮินาโกะไม่ใช่ของจริงแต่เป็นเพราะเวทมนต์ต่างหากซึ่งเดิมทีตระกูลจิ้งจอกจะใช้เล่ห์เหลี่ยมในการชิงตัวเจ้าสาวแต่โคโตยุกิกลับรักฮินาโกะขึ้นมาจริงๆและเลือกใช้วิธีปกติคือการขอแต่งงานอย่างถูกต้องซึ่งนั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมเทพถึงต้องมาแย่งตัวฮินาโกะเพราะเธอเป็นเด็กที่สวรรค์มอบพลังให้นั่นเองฮินาโกะจิ้งจอกจึงต่อสู้กับเทพเจ้าจิ้งจอกขณะที่ฮินาโกะคนดั้งเดิมก็จะต่อสู้กับเทพซึคุโมะงามิเพื่อปลดปล่อยทุกสิ่งจากการชักใยของเทพและเธอจะได้กำหนดอนาคตของตัวเองจริงๆหลังจากชนะโคโตยุกิจะพาฮินาโกะทั้งสองคนหนีออกมาและขอโทษแทนเทพเจ้าจิ้งจอกเพราะปกติแล้วเขาจะใจดีกว่านี้ แต่คืนนี้เหมือนจะดื่มหนักไปหน่อย โคโตยุกิขอโทษที่เขาอยากมอบทุกอย่างให้กับฮินาโกะโดยไม่ได้นึกถึงความต้องการที่แท้จริงของเธอเลย โคโตยุกิยืนยันว่าความรักของเขาไม่ได้เพราะฤทธิ์ของเวทมนต์แต่เขารักฮินาโกะจริงๆ และเขาจะจัดการกับเรื่องเทปวุ่นวายที่เหลือเอง ฮินาโกะเลยบอกว่าหากโคโตยุกิรักเธอจริง เธอก็หวังว่าพวกเธอจะได้พบกันอีก และระหว่างนี้เธอจะคิดเรื่องนี้ให้ดี จากนั้นภาพจะตัดมาที่ฮินาโกะทั้งสองคนกลับมาอยู่บนเขาในภพเมืองหมอก ที่นี่ไม่มีใครรบกวนอีกแล้วนอกจากจิตใจทั้งสองด้านของฮินาโกะที่สามารถปรึกษากันได้อย่างสงบ ส่วนด้านโคโตยุกิเขายังไม่ได้มาหาฮินาโกะแต่ก็มีการส่งจดหมายมาเล่าให้ฟังว่าเธอเป็นแรงบันดาลใจให้เขาลองทำสิ่งต่างๆที่ตัวเองต้องการ และเมื่อไหร่ที่ทำทุกอย่างจนพอใจแล้ว เขาจะทบทวนความรู้สึกที่ตัวเองมีต่อฮินาโกะอีกครั้งทำให้ในฉากจบนี้ทั้งฮินาโกะและโคโตยุกิต่างก็ไม่ถูกกดดัน และมีเวลาที่จะมองเข้าไปในจิตใจของตัวเองว่าความต้องการจริงๆของพวกเขาคืออะไรกันแน่ ส่วนทำไมเส้นทางนี้ไม่เกิดภัยพิบัติ หรือทำไมถึงไม่เล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ และฉากจบที่ ห้า The Great Space Invasion จงลุกขึ้น Space Army มาแล้ว เงื่อนไขคือต้องฟังวิทยุ ยู เอฟ โอ ตามด้วยเจอโปสเตอร์หนังทั้ง สาม อัน และจบที่อ่านรีวิว The Great Space Invasion อันนี้เป็นฉากจบตลกๆครับ รู้ไว้ขำๆไม่ต้องใส่ใจมาก ในฉากจบนี้กลุ่มของฮินาโกะ ชูและรินโกะจะสรุปว่าที่คนในเมืองหายไปกันหมดเป็นฝีมือของมนุษย์ต่างดาวที่แฝงตัวอยู่กับมนุษย์ แต่ซาคุโกะที่ตายไปแล้วก็ปรากฏตัวพร้อมกับสัตว์ประหลาดเจ้าสาว และบอกว่าเธอยังไม่ตาย และสัตว์ประหลาดเจ้าสาวก็คือหุ่นยนต์ที่เธอสร้างขึ้นมาเพื่อตามล่าเอเลี่ยน ทำให้ซาคุโกะคนที่โดนหมอกฆ่าตายไปตอนต้นเกมก็คือเอเลี่ยนที่ปลอมตัวมานั่นเอง และที่มันไล่ตามฮินาโกะก็น่าจะเป็นเพราะใกล้ตัวฮินาโกะมีเอเลี่ยนแฝงตัวอยู่ ซาคุโกะเลยบอกให้ทุกคนเริ่มพูดสิ่งที่มีแต่ตัวเองเท่านั้นที่รู้ทำให้ทุกคนเริ่มแฉความลับของคนอื่นออกมา อย่างเช่น รินโกะแอบเอาเส้นผมของชูไปไว้ใต้หมอนเพื่อทำเสน่ห์ ฮินาโกะเคยลืมชุดชั้นในเอาไว้ที่ค่ายแล้วไม่ยอมไปเอาคืน หรือชูแอบเอาภาพหน้าเพื่อนๆไปแปะไว้กับภาพนางแบบชุดว่ายน้ำ ไม่นานหลังจากนั้นพ่อแม่ก็มาตามฮินาโกะกลับบ้านไปทานมื้อเย็นอย่างมีความสุข และนั่นก็คือฉากจบทั้ง ห้า แบบของ Silent Hill F หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับ